ชมไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปติดตามความคืบหน้าการขุดลอกแม่น้ำปิงค่ะ หลังจากที่มีการดำเนินการไปแล้ว สอง เดือนนะคะ ตอนนี้เนี่ยคืบหน้าไปแล้ว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมย้ำให้จัดการดินตะกอนให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตรวจสอบได้ด้วยค่ะ ที่ศูนย์ประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำแม่น้ำปิง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตเมือง หลังจากที่ได้มีการเริ่มคิกออฟเฟสที่หนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่เป็นระยะทาง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา จนมาถึงตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้วประมาณ สอง เดือน ก็ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขุดดินตะกอนออกไปแล้ว ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คิว จากปริมาณดินที่จะต้องขุดทั้งหมด แปดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า คิว ก็คือตอนนี้เนี่ยเกินครึ่งมาแล้วดำเนินการขุดเนี่ยจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จตามที่ตั้งเป้าไว้นะคะ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการขุดลอกในส่วนที่อยู่โซนต้นน้ำและโซนท้ายน้ำของแม่น้ำปิงควบคู่กันไปด้วย ในเรื่องนี้เองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เน้นย้ำเรื่องการบริหารจัดการดินจากการขุดลอก ต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสถูกต้องตามระเบียบกฎหมายและพร้อมให้ตรวจสอบ โดยดินที่นำไปทิ้งในสถานที่ราชการ จะต้องมีหัวหน้าหน่วยงานกำกับดูแล แล้วก็จัดทำเอกสารตรวจรับครบถ้วนนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยมันมีมูลค่านะ
ค่ะ
ใครจะมาเอาไปไม่ได้
อืม
นะเป็นส่วนเป็นพื้นที่นะของราชการก็ต้องเอาไปไว้ส่วนราชการ
ค่ะ
ไปไว้ในส่วนไหนส่วนนั้นก็จะต้องมีการเซ็นรับด้วยนะคะ อย่างเช่นแขวงทางหลวง ทางหลวงชนบท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค ร่วมสำรวจแนวทางขุดลอกด้วยนะคะ ที่บริเวณต่อหม้อสะพาน เพื่อป้องกันผลกระทบต่อโครงสร้างและความแข็งแรง ให้ดำเนินการเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยค่ะ
อืมแม่น้ำปิงก็ถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะของทางภาคเหนือนั่นเอง แต่ปัญหาก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันมีดินเลนที่มีความแข็งทำให้แม่น้ำก็ตื้นเขินด้วย ก็เลยต้องมีการขุดลอกนั่นเอง เป็นการขยายทางน้ำเปิดทางน้ำค่ะรองรับน้ำในอนาคตด้วยนะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนืออย่าง